นิทานเรื่องแมวจอมเจ้าเล่ห์ เมื่อครั้งหนึ่งมีแมวตัวหนึ่งชื่อว่ามะลิ มะลิเป็นแมวจอมเจ้าเล่ห์มักจะคิดแผนการหลอกลวงเพื่อนๆของเธอเสมอ วันหนึ่งมะลิเห็นนกตัวหนึ่งชื่อว่านกฮูกนกฮูกมีขนสวยงามและสามารถร้องเพลงได้ไพเราะมะลิอยากได้ขนของนกฮูกมาใส่ในหางของเธอเพื่อเพิ่มความสวยงามเธอจึงคิดแผนการหลอกลวงนกฮูก มะลิไปหานกฮูกและพูดว่านกฮูกเพื่อนรักฉันได้ยินว่าเจ้าของสวนกำลังจะจัดงานเลี้ยงใหญ่และเขาต้องการนกที่มีขนสวยงามที่สุดไปแสดงฉันคิดว่าเธอเหมาะกับงานนี้มาก แต่ฉันสามารถช่วยเธอฝึกซ้อมร้องเพลงให้ดีขึ้นได้ นกฮูกเชื่อมะลิและให้เธอช่วยฝึกซ้อมร้องเพลงแต่จริงๆแล้วมะลิแค่ต้องการให้นกฮูกหลงใหลในการร้องเพลงจนไม่มีเวลาดูแลขนของตัวเอง เมื่อถึงวันงานเลี้ยงนกฮูกไปแสดงแต่ขนของเธอก็ไม่สวยงามเหมือนเดิมเพราะไม่มีเวลาดูแลมะลิเห็นโอกาสจึงขโมยขนของนกฮูกมาใส่ในหางของเธอ แต่นกฮูกก็ไม่โกรธมะลิเธอเพียงแต่พูดว่ามะลิเพื่อนรักการหลอกลวงอาจทำให้เราได้สิ่งที่ต้องการในระยะสั้น แต่ในระยะยาวจะทำให้เราเสียเพื่อนและความไว้วางใจ มะลิรู้สึกผิดและขอโทษนกฮูกเธอสัญญาว่าจะไม่หลอกลวงเพื่อนๆอีกต่อไปและจะใช้ความซื่อสัตย์ในการสร้างความไว้วางใจกับเพื่อนๆของเธอ ตั้งแต่นั้นมามะลิและนกฮูกก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและมะลิก็ได้เรียนรู้ว่าการมีความซื่อสัตย์และจริงใจจะทำให้เราได้สิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง